สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 jk แนะนำรถทรงสวยๆให้ชมนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานได้เลยค่ะทุกท่าน ภาษีและประกันพึ่งต่อมานะคะ คันนี้ใช้ยาวๆได้เลยค่ะ เล่มครบพร้อมโอนด้วยนะคะ Honda Accord ค่ะ รถปี 04 เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ เลขไมล์ 200,000 กว่าโลค่ะ เครื่องดีเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เกียร์เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบใช้งานได้ปกตินะคะ แม็กสวยค่ะ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ มาพร้อมยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ภายในก็เรียบหรู VIP เลยทีเดียวค่ะทุกท่าน เป็นเบาะหนังในโทนสีครีมนะคะ ตัดกับลายไม้ค่ะ สวยๆ เกียร์ออโต้ ระบบไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ ภายนอกรถก็ body สวยไม่มีชนหนักค่ะ สีสันรอบคันนี้ 90% เลยนะคะ รถสภาพสวยมากค่ะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ 109,000 บาท ราคานี้ตัดสดอย่างเดียวค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ติดต่อโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย หรือต้องการไปดูตัวจริงนะคะ ติดต่อนัดหมายนัดวันเวลาล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตสถานะของรถ และเพื่อประโยชน์ของท่านค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ